ในตอนนี้เราอยู่ในยุคของเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่ยังมีปัญหาสิ่งแวดล้อมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ รวมถึงปัญหาเรื่องขยะ ซึ่งเป็นปัญหาโลกแตกของมนุษย์ในปัจจุบัน เพราะมีจำนวนมาก และพบเห็นได้ทั่วไปในจังหวัดต่างๆของประเทศไทย แน่นอนว่าจังหวัดตากก็เช่นเดียวกัน ในบริเวณสวนสาธารณะริมน้ำในตัวเมืองจังหวัดตากนั้น เราสามารถพบเห็นขยะตามข้างทาง และยังส่งกลิ่นเหม็น รวมถึงจำนวนของถังขยะสาธารณะที่มีไม่เพียงพอ เราจึงได้คิดค้นถังขยะแบบพิเศษ โดยการทำงานของเจ้าตัวถังขยะนี้จะทำแบบคัดกรองคือ หนึ่ง เมื่อเราทิ้งขยะลงในถังขยะแล้ว ขยะแห้งจะถูกเก็บเอาไว้ในถังชั้นกลางของถัง สอง ขยะส่วนที่เป็นน้ำจะไหลลงสู่กระบะรองน้ำส่วนล่าง เพื่อแยกระหว่างน้ำกับขยะ จะได้สะดวกในการขนย้ายขยะ ส่วนที่สาม คือส่วนของกลิ่นนั้น เราจะมีการจัดการกลิ่นโดย การกรองสองชั้น หนึ่ง กรองโดยถ่านหิน ซึ่งมีหน้าที่ดูดซับกลิ่นที่ลอยมาจากข้างล่าง สอง เพิ่มความหอมโดยดอกไม้หอมอบแห้ง ในส่วนด้านบนของถัง จะทำให้ลดปริมาณขยะในสวนสาธารณะริมน้ำของจังหวัดตาก รวมถึงลดปัญหาขยะส่งกลิ่นเหม็นไม่พึงประสงค์ และทำให้ที่แห่งนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นเรามาช่วยลดขยะของโลกกันนะครับ